สวัสดีครับเอไอทุกคนครับผมวันนี้ผมมี อาหารเมนูใหม่เบิ้งเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นคลิปแรกของผมนะครับ อี พี แรกครับผมผมจะทำเมนูโชว์ แต่ คลิปนี้ยังไม่มีอะไรดีเด็ดเท่าไหร่ก็ ชมกันไปก่อนนะครับผมก็ถือว่า อ่าเป็นคลิปเปิดหัวนะครับคลิปเปิดหัวการทำอาหารของผมนะครับที่ทำอยู่นี่ก็คือ อ่าผมได้ลูกชิ้นมาครับโอ้โหผมซื้อมาถุงนึงครับผมก้อนบักย่างนี่เบลอเบลาเลยโอ้ยแน่นอนอ้าวออกมาก็เป็นไข่วะโอ้ หัวเนาะโอ้ไป ตามไปด้วยตำตำตำแตง ไอ้ที่ผมใส่เข้าไปนะครับเป็นพวกผงปลาผงรสต่างๆยังใส่เรียบร้อยแล้วผมใส่ใส่ พริกตามไปครับพริกตามไปอ่า ตำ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 ครับผมต้องแหลกครับใส่น้ำปลาเออใส่เออเออเออใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าไปสองช้อนครับผม นี่ครับของไอ้หม่ำเพิ่นนะครับผมโคตรรอนะครับ อ่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาทิพรสครับผม อ่าประเด็กโฆษณาเลยครับเอาให้เบิ่งซื้อครับผมใส่ไปช้อนนึงก่อนพอเดี๋ยวมันจะเค็มว้าว แล้วก็ตำตำตำโอ้โหโอ้โหโอ้โหหูซิว่าตำบ่แหลกว่ะ มันน้ำลายผมเพิ่งแดง ใส่บักกอกกับบักทันบักกอกมีอยู่สองหน่วยวายเน่าหน่วยนึงบ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง โอ้คือสิเรียนหน่วยเดียวปะตันได้หน่วยเดียวเอาหน่วยเดียวแล้วไป ตามด้วยมะเขือเทศกับมะเขือเทศมะเขือเทศสามสี่ลูกใส่ไปหลดใส่ไปหลด หมูซึกว่าบักนาวบ่มีครับพี่น้องลืมหรือว่าซื้อบักนาวไป บ่มีก็ตำให้ตำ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 เอาตามนี่แหละวะ แซ่บคือเก่าครับแซ่บคือเก่าอืม อ่ะบักแตงฟักไปใช่ปะ โอ้ยเปียบักแตงเป็นครับ ลืม โอ้ยบักแตงกำลังตู้เย็นครับผมพี่น้องเลยครับผมตัวแรกไปเอาอีก ใส่บักแตงเข้าไปครับผมบักแตง บักแตงสองหน่วยล้วนๆสองหน่วยล้วนๆฝักหยาบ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 ครับบ่แม่นละเอียดก็อนุญาตใส่มือครับผมว่าเฮ็ดกินเองครับผมเฮ็ดเองครับผมเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดเพื่อไผ โกโกโกปะทะโกตำเพราะว่าใส่เครื่องใส่ปรุงไปแล้วโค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 ตำตำ โอ้ยเอาไปว่ามาน้ำลายอะไร ตำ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 โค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 ว้าว อ่าตำลายลายมันเหลียกมุนอะไรเนี่ยเอาใส่น้ำปลาได้ไหนก็ ส่งจิตจิต บักนี่ อ้าวซิมซิมซิมจะทำ โอ้ได้เรื่องได้การแล้วครับได้การครับโอ้โหเก็บเก็บเก็บใส่ถ้วยใส่ครับ เอาจานมาจานอยู่ไหนจานจานจานมากวดกวดกวดครับผม กวดเอาวางโป๊ะใส่จานครับอืม เรียบร้อย สุดท้ายก็แซ่บครับผมแซ่บด้วยมือเราครับผมแซ่บด้วยมือเราเหมือนเดิมครับผมแซ่บด้วยมือผมเหมือนเดิมครับผม แซ่บตำแตงครับผมตำแตงตำง่ายๆครับผมอ่าเมนูแรกๆครับผมคลิปแรกๆก็จะว่ากันนะครับอันนี้ครับเย็นกินข้าวกินน้ำครับผมจากไหนมาจากไหนกับข้าวเยอะ ว่าจะกินสองอย่างจากผลคาราบแค่เรียบอุ้ยเป็นยังไง โอเคครับผมไปเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกด